กลับมาเรื่องใหญ่เมื่อวานนี้อย่างที่ทราบกัน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปที่ศาลคดีฟ้องบิดประมาทพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วซึ่งเมื่อวานนี้ จำเลยคือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติส่งทนายมาขอเลื่อน ศาลให้เลื่อนนัดต่อไป 21 สิงหา ขณะที่บิ๊กโจ๊กบอกนะครับตัวชม นี่ยังเดินหน้าฟ้องต่อเนื่องฟ้องไว้แล้ว2 กรรมเดี๋ยวจันทร์หน้ามีกรรมหนึ่ง แล้วบอกต่อไปอีก ประเด็นเรื่องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเอาข้อมูลไปเปิดเผยกับสื่ออันนี้ที่ฟ้องถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ส่วนคดีของตนเองกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.อยู่ในชั้นปปช.
อยู่ในขั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ถ้ามีมูลไต่สวนพบความผิดจะแจ้งข้อหาแต่ถ้ายังไม่ชี้มูล
ก็ถือว่ายังไม่มีความผิดและตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดก็ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
และบิ๊กโจ๊กก็ไล่เรียง การที่รักษาราชการผบ.ตร.กิตรัฐพันเพชรให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่เป็นไปตามกฎหมายพรบตำรวจฉบับใหม่
คือมันต้องมีเงื่อนไข3ข้อท่านบอกต้องคดีอาญาถูกตั้งกรรมการสอบถูกฟ้องคดีอาญาซึ่งท่านเข้าข่าย2เงื่อนไขแรก
แต่มันจะต้องมีกฎเกณฑ์ก็คือตามกฎหมายใหม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนก่อนและกรรมการสอบสวนเขามีข้อเสนอแนะว่าให้ออกจากราชการ
หลังจากนั้นผบ.ตร.ถึงจะสามารถเซ็นให้ออกได้ค่ะ
แต่กรณีนี้ไม่มีขั้นตอนนี้ พลเอกกิตรัตน์
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้ออกเลยค่ะ
ไม่ได้ ต้องรอผลการสอบเพราะฉะนั้นไม่เป็นไปตามกฎหมาย จะไปยื่นฟ้องพลเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการผบ.ตร.เนี่ย ที่เซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะไปฟังดูท่านผู้ชม คือเดินหน้าฟ้องทั้งต่อเต่าตายอันนี้ด้วยความเคารพเรียกขานกันในแวดวงสื่อสารมวลชน ก่อนหน้าที่เคยบอกจะไม่ฟ้องจบแล้วบอกไม่ได้กลืนน้ำลายไม่ใช่ป่าฮีนะ นายกเองก็เหมือนกัน ถ้าไม่ทำให้ถูกต้องผมก็ต้องฟ้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นใครไม่เป็นผมเนี่ยไม่รู้เป็นอันขาด แล้วเนี่ย 70-80 นายก่อนหน้านี้ที่ออกราชการไว้ก่อนเหมือนกันนะ
ได้ออกแบบถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้องท่านก็จะนำทั้งหมดเนี่ยมาค่ะ
เอาไม่เกินไม่เกินไม่เกินในเรื่องนี้ผมฟ้องไว้ก่อนแล้วนะแล้วผมก็ให้สัมภาษณ์พูดหลายสื่อว่าถ้าผมกลับไปเนี่ยผมถอนหมดแต่วันนี้ผมยังไม่ได้กลับนะผมก็ต้องมาใช้สิทธิ์ตามปกติไม่มันไม่ใช่การคืออย่างนี้มันไม่ปาหี่ผมต้องเรียกว่า ถ้าใครเป็นผมเนี่ยก็ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวอย่างนี้ผมก็จะทำหนังสือถึงผบ.ตร.ต่อศักดิ์ในวันนี้เหมือนกันว่าให้ท่านเนี่ยดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าผบ.ตร.ต่อศักดิ์ท่านยังประวิงเวลาเพิกเฉยละเลยอีกสัปดาห์หน้าผมก็ต้องฟ้องท่านอีกเหมือนที่กูรูท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาบอกว่า โอ้ยแบบนี้เอาออกมา 70-80 คนแล้วทีนี้ท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไงเราต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ เราต้องไปดูว่า 70-80 คนเนี่ยทำมาโดยชอบหรือไม่นายกเนี่ยสวมหมวก2ใบนะเมื่อนายกออกมาพูดแล้วว่าคำสั่งไม่สมบูรณ์ นายกรู้อยู่แล้วว่าผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองคือผบ.ตร.ปฏิบัติไม่ถูก นายกก็ต้อง สั่งผบ.ตร.ให้เพิกถอนถ้าอะไรครับ ถ้านายกละเลยไม่ดำเนินการให้ถูกต้องผมก็ต้องดำเนินคดีอีก
ท่านไม่จะไม่เหลือให้ใครแล้วใช่ไหมในแผ่นดิน
ไม่ใช่เอา ไม่โดนแบบผมแล้วไม่รู้ถูกไหมครับวันนี้เราต้องยึดหลักกฎหมายถ้าผมยังให้ความยุติธรรมตัวเองไม่ได้ผมจะไม่ให้ความยุติธรรมตำรวจได้ยังไงไปให้ความยุติธรรมประชาชนได้ยังไงผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ก็นิสัยผมเนี่ยผมก็ต่อสู้ตามกระบวนการและผมก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วสมัยก่อนผมก็เคยฟ้องอดีตนายกอีกท่านอยู่แล้วอันนี้มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งรังแกบัดแข้งบัดขานะครับนะวันนี้ต้องเรียนว่าสังคมก็เห็นชัดอยู่แล้วแล้วผมก็เป็นรองผบ.ตร.ลอยไปลอยมาอย่างนี้ประชุมกตร.บ้านไปดูผมก็เข้าได้แต่ผมให้เกียรติแค่นั้นเองวันนี้ผมยังมีสถานะเป็นรองผบ.ตร.อยู่นะไม่ผมไม่เข้าหรอกผมก็ให้เกียรติไปนะครับแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายผมก็ต่อสู้ไปนะครับ
และพอไปปปช.ก็อย่างที่บอก ไปยื่น ให้ตรวจสอบกรณีของรักษาราชการผบ.ตร.กิตติรัตน์พันเพชรก่อนหน้าตอนนี้ต้องถือเป็นผบ.ตร.ต่อศักดิ์แล้วนะ ตอนพลเอกกิตติรัตน์รักษาราชการ157
พลาดดิครับอ้าวไม่งั้นกฤษฎีกาจะวินิจฉัยออกมาได้ยังไงถามว่าพลาดเพราะอะไรพลาดเพราะรีบ ไหมครับก็ต้องไปดูว่าใครได้ประโยชน์ <laughs> นี่พี่ต้องไปดูเองใครได้ประโยชน์ก็วันนี้มันถึงนำมาตรงนี้ครับนำมาที่ผมมายื่นกล่าวหา รองกิติรัตน์เพราะอะไรครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยเมื่อรองวิษณุท่านให้สัมภาษณ์สื่อแล้วนะผมถือว่าท่านรับทราบแล้วท่านเพิกเฉยละเลยไม่แก้ไขนะครับเพราะนั้นท่านก็มีความผิด157อยู่แล้วนะครับเพราะถือว่าท่านทราบแล้วมันกระทบสิทธิ์ผมถูกไหมครับผมเนี่ยไม่ได้ทำงาน ประชาชนเขารอคอย
ขณะที่เมื่อวานนี้รองผบ.ตร.กิตติรัตน์พันเพชร ตอบคำถามนักข่าวโดยยืนว่าสิ่งที่ทำไป มันอาจจะมีสองฝ่ายความคิดความเห็นเป็นมุมมองที่แตกต่างหมายถึงให้ออกราชการไว้ก่อน ตนก็รับฟัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ดูข้อเท็จจริงประกอบข้อกฎหมายด้วยว่าข้อกล่าวหาเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน ขณะเดียวกันถามว่ากำลังจะโดนเช็คบิล ท่านบอกไม่เคยคิดว่าจะถูกเช็คบิลบอกได้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่ดำเนินการตามกฎหมาย สุดท้ายถามว่านี่เหมือนท่านจะตายเดี่ยวหรือเปล่ารอบนี้
ท่านก็หัวเราะค่ะ แล้วก็บอกทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย
ของท่านสุรเชษฐ์ที่จะบอกว่าท่านอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแต่ว่าสหวิชาติก็ต้องมีการพิจารณาจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆประกอบกันนะครับดังนั้น จะ พิจารณาได้ว่าคำสั่งนี้เนี่ย ถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็อยู่ที่ องค์กรอิสระแล้วก็คณะกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้เคยคิดว่าถูกเช็คบิลไม่เคยคิดนะครับก็บอกแล้วว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านเดี๋ยว
คนต่อไปยังมั่นใจไหมจะได้
ฮะอะไรนะ
พี่ต่ายยังมั่นใจ
เป็นผบ. ตร.คนต่อ
โอ้
ยัง
ไม่เคยอย่าใช้คำว่ามั่นใจครับคิดยังไม่คิดเลยครับ
มีสัญญาใจไหมคะว่าท่านมีโอกาสจะได้ขึ้นมาเพราะว่าเหมือนท่านหลุดจากวงจรไปเหมือนหลุดลายไปแล้ว
ไม่มีสัญญาใจและไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับ
การวิเคราะห์ว่าเหมือนท่านตายเดี่ยวในรอบนี้
เกิดมาก็ต้องตายทุกคนเกิดมาต้องตายไม่มีใครหลุดพ้นความตายเป็นธรรมะอย่างหนึ่งแต่เราอยู่ในพื้นฐานของความสุจริตใจและความโปร่งใส ผมปฏิบัติตามหลักนิติธรรม เพื่อองค์กรนะครับดังนั้นก็ พร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว
วันพุธนี้ที่
7:47 น.ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ